เองเนี่ยต้องมีการคัดกรองท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
คนไทยที่ จับมาได้หรือบางคนเนี่ยมามอบตัวมาให้เจ้าหน้าที่ช่วยเนี่ยคนเหล่านั้นเนี่ยอันนี้ต้องแฟร์นะ
อืม
ตำรวจต้องคัดกรองก่อนว่า1คุณเป็นเหยื่อหรือเปล่า
ค่ะ
หรือ2เนี่ยคุณไปร่วมขบวนการพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์แบบนี้
สมัครใจจะไปทำ
แล้วพอกลับมาก็อ้างว่าตัวเองเป็นเหยื่อ อะไรแบบนั้นท่านผู้ชมครับคุณชนทิชานะฮะอายุ 45 ปีเป็นคนบ้านฉางระยองอันนี้แกก็บอกว่าบริสุทธิ์ใจนะ
ค่ะ
เอาเอกสารต่างๆนะครับรวมทั้งใบแจ้งความมาเป็นหลักฐานยืนยันกับนักข่าวเราว่าโดนแก๊งสแกมเมอร์นะครับให้ไปทำงานคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่เขมรแล้วก็ตอนนั้นหนีตายมานะครับข้ามฝั่งกลับมาที่บ้านเรานี่แหละมีทั้งหมด 12 ชีวิตด้วยกันตามเนื้อตามตัวเนี่ยมันมีร่องรอยบาดแผลโดนลวดหนามเกี่ยวจนกระทั่งติดเชื้อ นะเห็นบอกว่าเป็นแผลจ้ำๆๆสีดำๆ
ค่ะ
ต้นเดือนกันยายนปี 68นะครับคุณชนทิชาบอกกับเราครับตอนนั้นเนี่ยอยากหารายได้เสริมช่วยครอบครัวนะครับเห็นใน Facebook ประกาศรับสมัครแม่บ้านแล้วก็แอดมินทำเอกสารนะครับเงินเดือน 40,000 บาทโอ้เยอะดีนะ
อื
อยากจะไปอ่ะก็หลงเชื่อจากนั้นยังไงต่อจากนั้นมีรถมารับถึงบ้านไปส่งที่รีสอร์ทชายแดนจังหวัดสระแก้วอ้างว่าหลังจากนี้นะครับจะมีคนรับต่อไปที่ออฟฟิศพอตกดึกรถมารับจริงๆ
ม ค่ะ แต่ไม่ได้ไปออฟฟิศนะคะไปส่งป่าอ้อยอ่ะแล้วจากนั้นผู้ชายมาจากไหนก็ไม่รู้คุมตัวค่ะแล้วก็สั่งให้เขาลอยน้ำข้ามฝั่งไปแล้วไปโผล่ที่นู่นนะคะไปโผล่ที่เขมรพอไปถึงก็ไล่เข้าห้องงานการก็ไม่มีทำกระเป๋าเงินก็โดนยึดมือถือก็โดนยึดมือถือเนี่ยถูกเอาไปทำเป็นบัญชีม้าทันทีเลย
รู้ตัวแล้วตั้งแต่ให้ข้ามน้ำไปที่เขมรเนี่ยรู้ตัวว่าเราโดนหลอกแต่ว่าถ้าขัดขืนเดี๋ยวจะตายก็เลยต้องไปพอไปถึงปั๊บเนี่ยเห็นบอกไปอยู่ในห้องห้องหนึ่งไปเจอเขาให้มีหลายคนโดนหลอกอยู่กันประมาณครึ่งร้อย
ค่ะ ตกใจเลยอ่ะ
เขาสั่งอะไรก็ต้องทำตามไม่อย่างนั้นจะโดนอะไรคุณก้อย
เขา โดนตีด้วยกระบองไฟฟ้าค่ะ
แล้วมันแออัดมากตัดสินใจยังไงดีหนีใช่ไหมตายดาบหน้ารวมกับคนไทยอีก12คนพอข้ามฝั่งมาได้เนี่ยโอ้อย่างแรกที่ไปเลยคือไปหา
หนี ตชด.ค่ะแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเลยนะคะและเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งเรื่องไปที่สภ.โคกสูงที่สระแก้วสอบสวนแล้วก็เสียค่าปรับค่ะจากนั้นก็ส่งกลับมาที่บ้านที่บ้านฉางระยอง
นี่คือบาดแผลนะครับที่คุณพี่เอามาให้ดูแล้วก็ร่องรอยเป็นแผลดำๆแบบนี้ก็คือโดนทรมานมา
โหเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะคะเธอบอกอย่างนี้เลยค่ะถึงแม้ว่าจะหนีมาจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาได้แต่แบบก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอะค่ะฐานเปิดบัญชีม้าส่วนตัวเธอบอกเลยเธอไม่อยากติดคุกแล้วก็วอนสื่อด้วยนะคะช่วยบอกไปถึงหน่วยงานรัฐให้หน่อยค่ะขอโอกาสให้เหยื่อที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปได้ไหม
นั่นประมาณทุ่มหนึ่งพอประมาณสัก4 ทุ่มมีรถปิกอัพโตโยต้ามารับพี่ ที่จะไปส่งที่ออฟฟิศ พอไปถึงเวลาไปส่งที่ออฟฟิศปุ๊บมันไม่ใช่อย่างที่เราคุยกันมันคือมันเป็นป่าอ้อยมีชายฉกรรจ์3 คนถือมีดคว้า
คุมเราเลย
คุมเรา
อืม
ในโทรศัพท์พี่มันมีแอปธนาคารอยู่ประมาณ 4-5 แอป
อืม
ที่ว่าพี่ใช้มานานแล้ว10 กว่าปีแล้ว นั่นแหละเขาเอาไป
เขาเอาไปสแกนไปอะไรทำเป็นบัญชีม้าเหรอ
ใช่ ใช่
อืม
ก็คือถ้าไม่สแกนเขาก็ซ้อม นึกว่าตายทั้งเป็นอะไรทำไม่ได้เลย
บัญชีถูกอายัดหมดเลย
ใช่บัญชีถูกอายัดทำอะไรไม่ได้เลย
อืม ตอนนี้ก็คือ แม้แต่พี่จะเอาเดินไปเปิดบัญชีธนาคารอะไรทำไม่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไม่ได้เพราะว่าเขาแจ้งอายัด
อืม ตอนนี้สิ่งที่พี่อยากจะวอนสื่อเป็นกระบอกเสียงเนี่ยคืออะไรครับพี่
พี่อยากให้ได้ใช้ชีวิตแต่ประจำวันปกติเหมือนคนอื่นเขา
ครับ
ธนาคารใช้ได้ และอย่างหนึ่งพี่ไม่อยากติดคุก
ครับ
เพราะว่าพี่ไม่ได้เต็มใจไป
ครับ
ถูกดำเนินคดีแต่ว่าพี่เขาไม่อยากจะติดคุกก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจในขณะเดียวกันก็คือคุณดวงกมลอายุ
ค่ะ อืม
44 ปีนี่ก็หนีตายหนีจากนรกทั้งเป็นที่เขมรมาในการให้ไปทำงานคอลเซ็นเตอร์แล้วมาพร้อมกับพี่ชนทิชาอ๋อที่บอก
ค่ะ
12 คนใช่ไหม
ใช่
ที่หนีเข้าไทยมา
เธอเป็นหนึ่งในนั้น
เธอบอกว่านะครับนะสิ่งที่เธอเจอกับคุณชนทิชาเนี่ยมันคือเรื่องจริงที่ผ่านมา2คนนี้รู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่รู้จักกันเลยค่ะเขาไปเจอกันที่นั่นแล้วก็พยายามจะหนีตายกลับไทยมาด้วยกันนะคะคือสิ่งแรกที่แก๊งนี้ต้องการก็คือมือถือที่มีแอปธนาคารแล้วก็ไม่ต้องบอกข้อมูลอะไรเลยนะแก๊งนี้เอาไปเปิดบัญชีม้าได้ทุกอย่างเลยค่ะถ้าไม่ยอมนี่เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะโดนซ้อมโดนใช้ไฟฟ้าเอามาจี้เอามาช็อตตามเนื้อตามตัวยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็นอีกก็เลยอยากจะให้สื่อเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยค่ะ
ใช้ชีวิตปกติอย่างคนอื่นไม่ได้ ธนาคารโดนหมดแม้กระทั่งบัตรประชาชนเราก็เปิดอะไรไม่ได้เลยเปิดบัญชีอะไรไม่ได้เลยค่ะ
อืมคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาเอาไปทำจนเป็นบัญชีม้าอะไรหมดใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ประเภทนั้นนะคะหนูว่ามันคือเรารู้ตัวเองคิดว่ามันเป็นแบบนี้แล้วเพราะเราโดนบังคับ
อืม
ให้ถ่ายถ้าไม่ยอมเขาก็
ซ้อมใช่ไหม
ซ้อมแล้วก็มีไม้ ไอ้ไฟฟ้าช็อตเอาคือเรา
ส่วนที่สระแก้วนะครับท่านผู้ชมครับทหารหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบูรพารับแจ้งจากสายว่าจะมีแรงงานต่างด้าวนะครับลักลอบเข้าประเทศไทยก็เลยสนที่กำลังการตรวจสอบพื้นที่เป้าหมายที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่บ้านเขาน้อย นี่ครับจุดที่เข้าไปตรวจสอบ
ค่ะ
เจอนะจ๊ะเอ๋หลายคนเลยมีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายครับเห็นบอกว่า7คนอยู่ในห้องพักเบอร์4แล้วก็เบอร์5ก็ขอดูหน่อยไหนขอดูหน่อย
ค่ะ
เอกสารในการเข้าเมืองไหนดูซิ
หนังสือเดินทาง
มีไหม
ไม่มีเลยเนี่ยค่ะจากการสอบถามผ่านล่ามนะคะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทำงานอยู่เมียนมาค่ะและหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาก็เลยรีบหนีกลับมาที่ไทยนะคะข้ามมาลักลอบมาทางช่องทางธรรมชาติในวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาจากนั้นก็ไปพักอยู่ที่โรงแรมแถวๆกรุงเทพละค่ะ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนคนจีนทำงานอยู่ที่เขมรนั่นแหละเป็นคนที่ติดต่อหาคนมาพาไปเนี่ยแนะนำไปตรงจุดนั้นจุดนี้เป็นคนไทยนะแล้วไม่เสียตังค์เลย
มาแบบฟรีเลย ไปวัดดวงเอากันด้านหน้าถ้าไม่โดนจับก็รอด
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้นะฮะสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ที่เมียนมาก็หนีเข้ามาในประเทศไทยตามตะเข็บชายแดนเพราะว่าก่อนหน้านี้รัฐบาลของเมียนมาเองนะก็ถล่มเลยจำได้ใช่ไหมครับที่เมียวดีนะครับในการเอาโดรนทิ้งระเบิดไปครับฐานของสแกมเมอร์หนีตายกันว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเมยมาเป็นพันชีวิตหลากหลายประเทศด้วยท่านผู้ชมแล้วก็หนีเข้ามาสู่ประเทศไทยท่านผู้ชมเห็นแล้วหรือยังครับว่าความน่ากลัวของสแกมเมอร์มันกัดกินกัดกร่อนภูมิภาคของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Southeast Asia นะครับตอนนี้ทั่วโลกนะครับพุ่งเป้ามาที่ประเทศรอบๆบ้านเราเลยแล้วก็บ้านเราด้วย
ค่ะใช่
ท่านผู้ชมครับเห็นบอกวันต่อมามีคนไทยไม่ทราบชื่อขับรถมารับออกจากโรงแรมในกทมมุ่งหน้าชายแดนสระแก้วแล้วก็ให้พักคอยที่รีสอร์ทแสดงว่ามีคนไทยร่วมขบวนการด้วย เห็นบอกว่าเตรียมเดินทางต่อจากเมียนมามาพักคอยที่กทมที่ประเทศไทยก่อนและเตรียมเดินทางต่อไปที่ฮับของสแกมเมอร์ก็คือศรีหนุวิลแต่โดนทหารเนี่ยตามภาพที่ท่านผู้ชมเห็นจับได้ซะก่อนคนจีนทั้งหมดถูกควบคุมตัวไว้ที่กองร้อยทหารพรานที่
ค่ะ
1206 ตอนนี้สอบสวนขยายผลนะครับนะแล้วก็ดำเนินคดีครับ
ค่ะ